ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Capitalbear Thailand มีกิจกรรมพิเศษมากมายนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุบปับรับโชคนะครับผมจะเป็น Capitalbear Affiliate นะครับโปรแกรมตัวนี้นะครับ สามารถที่จะทำได้ทุกคนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนักเทรดหน้าใหม่หรือว่าจะเป็นคนที่เทรดอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าโปรแกรมตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งมีค่าคอมมิชชั่นให้กับทุกคนสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมสำหรับ Capitalbear Affiliate โปรแกรมนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ Capitalbear Thailand มีกิจกรรมตอบคำถามในวันอังคารนะครับ สี่ วันนะครับ และวันพฤหัส ห้า วัน รวมทั้งหมดแจกเงินรางวัล เก้า วัน วันละ สาม ท่านนะครับ รวม ยี่สิบเจ็ด รางวัล รางวัล หนึ่งร้อย บาท รวมทั้งหมดประมาณ สามพัน บาทนะครับผม ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับผม
Wow.
Capitalbear Thailand มีโปรแกรม Affiliate นะครับ อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะครับผม สมัครแล้วนะครับ อย่าลืมส่งลิงก์ Affiliate นะฮะของตัวเองนะมาที่ใต้ลิงก์ที่ผมจะให้ไว้นะครับ เพื่อรับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถอนเงินได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารบ้านเราเองนะครับ Bitcoin นะครับ เราการจ่ายเงิน Affiliate นะครับ ทุกวันที่ สิบ ยี่สิบห้า ของทุกเดือนนะครับ ก็จะเห็นได้ในระบบของเราเองนะครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ กิจกรรมปูปับรับโชคนะครับ เป็นแชมเปญอีกแชมเปญหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผม มูลค่าสูงสุดก็ประมาณ สามพัน บาทนะครับผม ยี่สิบเจ็ด รางวัลนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆนี่มาร่วมสนุกนะครับ แล้วก็ตอบคำถามกันนะครับผม มีแจกรางวัล สามร้อย บาท สาม ท่านนะครับ วันอังคาร สี่ วัน วันพฤหัสอีก ห้า วันนะครับ ประมาณตอนเที่ยงนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมสนุกและทายคำถามตอบคำถามกับกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะครับผม เป็นกิจกรรมดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับ Capitalbear Thailand นะครับ ยังไม่พอนะครับ ยังไม่หมดนะครับ Capitalbear Thailand มีโบนัสพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแค่ใส่รหัสลับ
Wow.
เอ็น อี ดับเบิลยู ซี บี ห้าร้อย นะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ สามารถที่จะกรอกโค้ดตัวนี้นะครับ รหัสลับตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ ยังยังมีอีกนะครับสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับ ลูกค้าเก่าที่ยังเทรดกับ Capitalbear Thailand อยู่นะครับ จะมีโบนัสให้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Yes!
ใส่รหัสลับตัวนี้เข้าไปนะครับ เอ็ม เอ วาย สองร้อย นะครับ สามารถที่จะใส่ได้ทุกคนเลยนะครับ ตลอดในเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะครับผม ยังไม่หมดยังมีอีกนะครับผม เป็น New Champagne ของ Capitalbear ที่ทำติดต่อกันมาหลายเดือนแล้วนะครับผม เนื่องจากนักเทรดให้ความสนใจมากมายนะครับผมสำหรับกิจกรรม Capitalbear Affiliate นะครับสำหรับนักเทรดที่สร้าง Affiliate ได้สูงสุดในภายในเดือนนี้นะครับ จะมีโบนัสให้นะครับ เป็น iPhone สิบหก Plus นะครับ มูลค่า สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ระยะเวลานะครับ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ทำ เอฟ ที ดี ได้ ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ได้รับ iPhone สิบหก Plus มูลค่า สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ท่านไหนที่ทำ เอฟ ที ดี ได้ สามสิบถึงสี่สิบเก้า คนนะครับ รับเงินสดมูลค่า แปดพัน บาทนะครับ และใครที่ทำ เอฟ ที ดี ได้ สิบถึงยี่สิบเก้า คนนะครับ รับเงินรางวัล สามพัน บาทนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ Capitalbear Thailand มีกิจกรรมไลฟ์สดนะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ คืนวันพุธนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมวันศุกร์นะครับ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับในช่วงเวลาไลฟ์สดจะมีการแจกสูตรทำกำไรด้วยนะครับสำหรับ Capitalbear Thailand นะครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาทำกิจกรรมตรงนี้กันเยอะๆนะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้เป็นการชักชวนแต่อย่างใดนะครับเป็นการมาโปรโมทแล้วก็มาบอกโปรโมชั่นต่างๆของ Capitalbear Thailand นะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม อย่างที่บอกไปนะครับกิจกรรมไลฟ์สดนะครับของ Capitalbear Thailand นะครับมีแจกสูตรทำกำไรนะครับจาก ห้าร้อย บาทเป็นถึง หนึ่งพัน บาทนะครับผมตรงนี้นะครับผมมีการตอบคำถามมีการแจกรางวัลมากมายนะครับในในไลฟ์ในครั้งนี้นะครับทุกคนก็เข้ามาร่วมสนุกได้นะครับผม ในเดือนพฤษภาคมนี้มีแคมเปญมากมายนะครับทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะครับของ Capitalbear Thailand นะครับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับเป็นกิจกรรมดีๆสำหรับลูกค้าของทาง Capitalbear Thailand นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ Capitalbear Thailand มีแจกสูตรทำกำไร ห้าร้อย บาทไปถึง หนึ่งพัน บาทนะครับเหมาะสำหรับนักเทรดทุกๆคนเลยนะครับผม พร้อมแจกอีบุ๊กช่วยสอนในการเข้าเทรดนะครับผมตรงนี้นะครับเพียงเติมเงินขั้นต่ำที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับหรือ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับส่งหลักฐานมาที่ลิงก์ที่ผมจะบอกไว้ในใต้ description ให้นะครับผม และส่งหลักฐานตรงนี้ไปนะครับก็จะได้รับอีบุ๊กภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมเจ้าหน้าที่จะจัดการให้นะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะครับผม ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยแล้วก็เข้ามา ทำกิจกรรมกับ Capitalbear Thailand ด้วยนะครับในครั้งนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะฮะมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เยอะๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปุ๊บปั๊บรับโชคนะครับไม่ว่าจะเป็นโบนัสเทรดนะครับโบนัสการเติมเงินนะครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับกิจกรรมไลฟ์สดนะครับแจกเงินรางวัลมากมายนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาในไลฟ์นะครับสามารถที่จะเข้ามารับข่าวสารเข้ามาเพิ่มเทคนิคเพิ่มต่างๆนะครับให้กับตัวเองนะครับผมอันนี้คือดีมากๆเลยนะครับ เทคนิคที่โค้ชเขาจะสอนให้นะครับแล้วมีแจกสูตรทำกำไรด้วยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเยอะๆเลยนะฮะทางแอดมินไม่ว่าอะไรนะครับทางโค้ชไม่ว่าอะไรนะครับยินดีมากเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาในไลฟ์นะครับ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเพิ่มเติม Capitalbear Thailand มี ไลน์ Official นะครับสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยแล้วก็ทักทายกันได้นะครับ มีเพื่อนเพื่อนสมาชิกเยอะมากเลยนะครับใน ไลน์ นะครับมีเจ้าหน้าที่ตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แล้วก็คอยอัปเดตข่าวสารต่างๆให้กับพวกเรานะครับผมในไลน์กลุ่มใน ไลน์ Official นะครับก็สามารถที่จะสแกนบาร์โค้ดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Capitalbear Thailand นะครับกิจกรรมมากมายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับผมฝากไปด้วยนะครับ Capitalbear Thailand นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมไปเจอกันครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ